สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะอันนี้อาจจะเป็นบทสรุปของวันนี้ทั้งวันพยานสองปากได้อะไรยังไงบ้างเราอาจจะไม่ได้รายละเอียดแต่เราจะได้ภาพ โครงสร้างคร่าวๆเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
เป็นไงบ้างคะลุงวันเนี้ย
วันนี้สืบพยานได้สองปากตอนเช้าหนึ่งปาก แล้วก็ตอนบ่ายอีกหนึ่งปาก วันนี้สืบพยานปากที่สองมันไม่จบนัดสืบพรุ่งนี้ต่อ แต่รายละเอียดในคดีนั้นไม่สามารถให้ได้เนื่องจากเป็นความเป็นระหว่างอยู่อยู่ในการพิจารณาของศาลจึงไม่สามารถให้ข้อมูลได้
เหนื่อยไหมคะลุง
ถามว่าเหนื่อยไหมวันนี้เตรียมน้ำมาให้ท่านสงกาขวดหนึ่งก็ไม่พอ เพราะว่าท่านสงกาใช้พลังเยอะแล้วก็นั่งนานแล้วในระหว่างสืบไปในช่วงหกโมงสงกาขอเวลานอกเพื่อนอกจากต้องกินยาของท่านแล้วก็เลยสุดท้ายให้ เมเดยาขนมปังมาให้เพื่อกินยาก่อนอาหาร ก่อนที่จะมาวันนี้
เสริมความหล่อ
ในวันนี้สืบพยานตั้งแต่สองโมงสองโมงเช้า แปดจุดสามศูนย์ น.ซึ่งศาลมานั่งอยู่แล้ว
ค่ะ
แปด น.แล้วก็สุดท้ายจบตรงเวลาสองทุ่ม
อืม
หรือยี่สิบ น.
เหนื่อยแต่เราก็เนาะ
เราก็ประเด็นก็คือคงตอบรายละเอียดในคดีไม่ได้
เต็มที่ ค่ะแต่ว่าเราก็สู้จนวินาทีสุดท้ายนะ
เราสู้จนวินาทีสุดท้ายนะครับวันนี้ยังทนายจำเลยที่สองยังสืบพยาน โจทก์ปากหลังนี่ยังไม่จบพรุ่งนี้จะสืบต่ออีก แต่เนื่องจากว่าศาลบอกว่าศาลก็เป็นโรคกระเพาะเหมือนกันขออยู่ที่นี่ก่อนได้ไหม
พูดง่ายๆทุกคนหิวข้าวเอ้ย
ทุกคนหิวข้าว
มาทานข้าวกัน
วันนี้มาทานข้าวที่ร้านนรินทร์ซึ่งมาอยู่เป็นประจำก็ต้องยอมรับว่าอาหารที่นี่อร่อยนะ ครับถามได้นะครับมีอะไรครับ
เฮ้ย
อย่าถามว่าเหนื่อย
ระหว่างเหนื่อยกับหิวข้าวเลือกอะไร
นะ
เหนื่อยหรือหิวข้าว
เหนื่อยหรือหิวข้าว
เหนื่อยไหมแม่จะตอบได้เลยว่า ทีมงานเรานะพี่พี่พี่นาทีเอาจริงๆนะเหมือนที่ประชุมที่สำนักงานเหมือนกันนะคะอันเนี้ยถ้าถ้าใครที่เคยคุกคีอยู่กับเราจะรู้นะคะ
สุดยอด อืม อืม
เราจะทำงานกันจนจนให้เสร็จพี่หิวหิวแค่ไหนเขาก็จะอดทนค่ะ
จนวิธีสุดท้าย ก็ต้องงานก่อน อืม
บางทีสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืน เราก็ทำกันอยู่นะคะพี่
ครับผม โอเคโอเคครับผม
ก็
ถามว่าวันนี้เหนื่อยไหมต้องตอบว่าวันนี้ไม่เหนื่อย
ค่ะ
ถามว่าหนักใจไหมก็ตอบว่าไม่หนักใจ
ค่ะ
ถามว่าหิวข้าวไหม
ก็มีบ้าง
ในช่วงตอนเช้าก็กินข้าวมาเยอะนะ แม้แต่วันนี้ช่วงกลางวันซึ่งปกติเนี่ยทนายสุรชัยไม่เคยกินขนาดนี้วันนี้ท่านกินไปสองถ้วยหนึ่งกินข้าวต้ม
ค่ะ
สองแล้วกินก๋วยเตี๋ยวซึ่งปกติท่านไม่กินมากขนาดนี้นะ ก็ยังแปลกๆว่าวันนี้ท่านตอนกลางวันทานเยอะนะ
เราใช้เราใช้พลังพลังงานกันเยอะนะ
ผมต้องขอบคุณทีมงานทนายนะครับเพราะว่าผมเห็นการทำงานของทนายแต่ละคนเนาะสุดยอดมากนะครับ แล้วก็ สู้ทั้งวันนะครับ แล้วก็ที่ผ่านๆมาก็ทำให้เราเห็นอยู่แล้วว่าทนายเนี่ยสุดยอดแค่ไหน นะครับ ยิ่งเจอทนายชะลอเนี่ยก็สุดยอดมากครับหล่อด้วยนะครับ วันๆนะครับกินข้าวกินแต่ปลาอย่างเดียวครับ
ค่ะ จากที่เราฟัง หลับหูหลับตาไอ้ไอ้เรื่องที่พูดกันไปบลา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 แล้วการเข้ามาแย่งซีนของไอ้ขาหมูเนี่ยนะคะ ให้เรามาดูว่า วันนี้สืบสองปาก ตอนแรกเขาบอกว่าสองปากนี่จะเอาให้จบวันนี้จะเอาเข้าจริงๆพอถึงสองทุ่มมันก็เริ่มไม่ไหวเพราะทุกคนก็เริ่มหิวข้าว อันเนี้ยเข้าใจได้ นั่นก็คือว่าปากที่สอง ยังไม่เสร็จ พรุ่งนี้มันจะล่นไป พรุ่งนี้ก็ต้องขึ้นปากที่สองใหม่ เพราะฉะนั้นสำหรับวันพรุ่งนี้ที่เตรียมไว้กี่ปากอะไรยังไงเนี่ย ตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าอาจจะมีการขยายเวลาออกไป ร่นออกไป เพราะว่าเริ่มวันนี้ที่ว่าสองปากต้องให้จบ มันก็ไม่จบ มันจะต้องไปต่อพรุ่งนี้ ดังนั้นมันจะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนกับเป็นโดมิโนนะคะ ถ้าปากพรุ่งนี้ ที่ต่อจากวันนี้นี่นะคะยังเยื่นเยอะออกไปอีกหน่อยนึงแล้วไปกินที่ของ ปากที่จะต้องขึ้นในวันพรุ่งนี้จริงๆมันก็จะกินที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะขยายไปอีกนิดนึงเราก็จะเห็นแววว่าคดีนี้ยังยืดออกไปอีกหน่อยนึงคนที่ถอนใจอย่างโล่งอกก็คือไอ้พรวยกับอีเถิก ได้ยืดออกไปอีกนิดนึงกูก็ไม่ต้องไปออกหัวออกก้อย แต่ส่วนหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือว่าการพยายามหาผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นช่องหลังบ้านทนายหลังบ้านทนายนี่แปลกนะคะ อืมมันจะมีอยู่สองเสียง เราจะเห็นเสียงคนนี้และเห็นหน้าคนนี้แต่จะมีอีกคนหนึ่งมีเสียงนุ่มๆนุ่มกว่าคนนี้ และเป็นคนถ่ายทำคลิป บางทีก็เป็นคนเปิดหัวคลิปแต่เราจะไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยเป็นใครเอ่ย เวลาเขาพูดบางทีเขาทำคลิปบางคลิปที่เอ่อเป็นการบรรยายเราจะเห็นทุกอย่าง ตรงหน้าแต่ไม่เห็นตัวเขาแต่เห็นการบรรยายแล้วเขาใช้คำว่าตัวเขาเป็นหลังบ้านทนายตกลงทนายมีบ้านกี่หลัง ตกลงทนายน้ำส้มเจ็ดจิ๋มมีบ้านกี่หลังคะ มีหลังบ้านทนายกี่คน อยากรู้จังเลย แล้วก็เป็นเดิมๆค่ะคือจะบอกว่าเออไม่สามารถพูดรายละเอียดได้อย่างนู้นอย่างนี้แต่คุณเอารายละเอียดไปเล่าให้ ทนายปลากระป๋องสามแม่ครัวฟัง และให้ไอ้พวกนั้นออกมาต่อต้านออกมาตั้งทฤษฎีออกมาพูดให้คนเชื่อถือว่าที่คุณไม่ถามค้านเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ อย่างนี้เรียกว่าลูกหมาชิบหายค่ะ วิธีการทำงานของพวกคุณเนี่ย กระจอก แต่เราจะเห็นชัดว่าการทำคดีนี้ของพวกคุณ ทุกคนพยายามจะหาแสงทุกคนไม่เคยได้โผล่มาเลยในโลกโซเชียลตอนนี้มีโอกาสแล้วถึงขนาดที่แบบว่าโอ้โห ต้องแดกยาระหว่าง การทำคดีนี่สภาพยับแย่มากขนาดทนายที่หนุ่มที่สุดในทีมแล้วนี่นะคะอย่างสงกรานต์ยังต้องแดกยา สภาพไปไปไม่รอดนะคะสภาพรุ่งริ่งมากสภาพใกล้ป่าช้ามากคือ บอกไม่ถูก มันเหมือนกับทุกคนจะหิวแสงและคนที่หิวแสงที่สุดก็คือหลังบ้านทนายตอนนี้จะมีการพยายามที่จะ เรียกยอดวิวโดยการทำว่าตัวเองมารู้เรื่องคดีมาวิจารณ์เรื่องคดีมาพูดแต่การมาจับคนแก่มานั่งแถลงแบบนี้แถลงโดยที่บอกว่ารายละเอียดบอกไม่ได้ มันเท่ากับไม่ได้แถลงค่ะไม่ได้มีใครรู้อะไรมากไปกว่าว่า พรุ่งนี้ พยานปากที่สืบไม่เสร็จวันนี้ก็จะขึ้นพรุ่งนี้ก็แค่นั้นเองแต่คนที่เขาอยากรู้คือเขารู้ว่าเขาอยากรู้ว่าวันนี้ใครขึ้นเขาจะได้เดาถูกว่าเรื่องมันจะเข้มข้นไปในทำนองไหน การวิจารณ์คดีการติดตามคดีที่คนอยากรู้คือไม่ได้อยากรู้ว่าวันนี้สืบกี่ปากรายละเอียดบอกไม่ได้เขาอยากรู้ว่าวันนี้ทิศทางของคดีคุณจะพูดเรื่องอะไรกัน อันนี้เป็น ความอยากรู้ของคนที่ทำการวิเคราะห์นะคะแต่ไอการที่จะมานั่งบอกว่าอืม เนี่ยวันนี้สืบเท่านั้นที่ปากแต่บอกไม่ได้อาหารร้านนี้อร่อยนะแนะนำให้ไปแดก มันสำคัญจำเป็นมากเลยนะคะต้องมานั่งแถลงว่าอาหารร้านนลินนี่โอ้โหรสชาติดีมากเลยกินเป็นประจำเลยแนะนำให้ไปแดกนะ ได้ส่วนลดใช่ไหมคะ โปรโมทร้านแล้วได้ส่วนลดใช่ไหมคะ เราหา ดิฉันจะเสียใจอยู่อย่างหนึ่งมั้งตรงที่ว่า ถ้าทนายตั้มถอนเนี่ยคือดิฉันจะไม่สามารถจะ เอื้อมมือเข้าไปในข้อมูลลึกๆได้ ถ้าทนายตั้มยังอยู่แล้วก็ คดีนี้ดิฉันเล่าได้สนุกแน่นอนค่ะดิฉันจะเป็นจิ้งจกที่อยู่ใต้ถุนศาลเล่าได้สนุกแน่นอนโดยที่ไม่ละเมิดไม่ได้หมิ่นใครทั้งสิ้นทั้งปวง แต่จะเล่าได้อย่างตรงไปตรงมาแล้วก็ได้เห็นว่าอะไรมันเกิดขึ้นจริงๆในศาล จริงๆเรื่องในศาลเนี่ย การพิจารณาคดีมันควรจะต้องเป็นที่เปิดเผยทุกคนจะเข้าไปนั่งฟังได้จริงไหมคะแต่นี่เราเข้าไปนั่งฟังไม่ได้ทั้งที่เป็นคดีที่น่าสนใจมากก็เลยต้องอาศัยการเล่าแบบจิ้งจก จิ้งจกบนเพดานศาลอะไรแบบนี้อย่างที่ดิฉันทำมาโดยตลอด แต่ก็น่าเสียดายค่ะดิฉันไม่มีศักยภาพพอที่จะเล่าเพราะว่าไม่ได้มีฐานข้อมูล ชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนดิฉันจะไม่พูด ถ้าได้ชัดเจนถึงจะพูดดังนั้นดิฉันได้แต่คาดเดาแล้วก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่ ที่จะนำเรื่องที่ทุกคนอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทิศทางจะไปในทางไหน ถ้าให้ได้ตามที่พวกคุณต้องการไม่ได้ ก็ขอโทษด้วยนะคะดิฉันทำเต็มที่แล้วจริงๆค่ะ